ไปไหนแล้วอ่ะปอ
ไป
อ๋อเอามาสิ
โอ้ยเหลือกุ้งเต็มเลย
ไฟแช็ก
กุ้งกา
ไม่มีใครติดบุหรี่
ปอไปหยิบมันใช่ปะ
ผมไม่มีใครสูบบุหรี่
ไปเลยเร็วเดี๋ยวเค้กละลาย
เดี๋ยวจะละลายนะ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วป่านถือไม้แล้วเอาแล้วเอาแล้วป่านถือไม้
ไปเอาจานมาก่อนดิ จานกระดาษอ่ะ
ป่านถือไม้แล้วเอาแล้ว
ปานถือไม้ร้องเพลงแล้วเหรอ
นี่ถ้าปิดไฟนี่เรียบร้อยเลยนะ
แป๊บนึงนะ
อุ้ย
เอา
แล้วก็คือไม่มีนะ
ยังไม่มีเลย
เอาแล้ว
เราควรปิดตรงนี้แล้วเปิดข้างในไหมเอาจริง
น้องกำลังวิ่งลงไปเอา
เปิดข้างในก็ได้
เอายังเอายังครับพร้อมยังพร้อมยังจุดยังเทียน
น้องไม่เอาไปแช็คอยู่
เราแม่งก็ไม่มีคนดูบุหรี่สักคนเลยไม่อยากมีนะครับไม่มี
พี่แม่มาอยู่ตรงนี้ดิ
เลิกละ
เลิกแล้ว
มาให้น้องถ่าย
เลิกแล้ว
เลิกซื้อ
อ๋อนี่ใช่ไหม
เลิกซื้อ
แพมร่วมกัน
ไม่สิ
อุ้ยตกใจหมา
เออแพมเกิดที่6ไงมาร้องนั่นแหละพร้อมกันเลย
แต่น้องตัวใหญ่ไม่ได้เดี๋ยวน้องไม่เอาไม่ถ่าย
ไป เราเปิด
เขินเหรอ
หมายังไม่เล่นด้วยเลยมั้ย
เขิน
หมาหมื่นนะหมาหมื่นโกโก้แปด
ปักยังไงดีถ้าสวยๆ
กันสั่น
ปักไงดี
ก็รอนี่ไง
ปักไง
รอประธาน
เอ้ยจิ้มลงไปจิ้มลงไป
ทุกคนให้เจ้าของวันเกิดจุดเทียนเองด้วยนะ
ระวังที่
ก็คือเจ้าของทำทุกอย่าง
เล่นเกมก็ตายตลอด
ก็ไม่มีใครเชื่อใจเลยงงมาก
รอครับรอครับมา
30ก็เลยต้อง3อันเงี้ยเหรอ
อ๋อใช่ใช่ใช่เป็นไปได้ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไม่ใช่หยอกหยอกหยอก
ตื้อ
ใครคน
ตื้อ
ถือคู่เลยไปขวาไปมายืนตรงนี้มายืนตรงนี้
ไม่เป็นไร
มายืนตรงนี้เดี๋ยวมายืนคู่เลยเดี๋ยวเปิด
ใครเปิดเตา
อ๋อครับ มันเป็นสังแงะมันเป็นอุอะอะมันเป็นสังแมะมันเป็นอุอะอะมันเป็นเงินต้นน้อง
อันหนึ่งอันหนึ่งอันหนึ่ง
โอ้ไออีสานเยี้ยน
อืม
โอ้
ออยเริ่ม
Happy birthday
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy
birthday
Happy birthday
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you แพน
ตบมือ
แอนแพน
แอนแอนแทบ
เย้
โอเคโอเค
ก็
เป่าทั้งคู่เลย
ครับคุณไปครับคุณไปครับคุณเกิดขออะไรครับ
สองคนเร็ว
คนละใบครับเอาพูดเลยครับมีกันเองแค่นี้ไม่ต้องเขิน
ก็
รางวัลที่หนึ่ง
ขอให้ได้มารวมตัวกันแบบนี้ทุกๆปีมากินด้วยกันมีความสุขด้วยกันแบบนี้ในทุกๆปี
ค่ะ
แพม
แพมต้องพูดนะ
นิดนึงนิดนึงนิดนึงอ่ะไม่เอาใหม่ไม่เอาใหม่ก็ได้อ่ะพูดใหม่
พูดเลย
ก็มีความสุขในปีต่อๆไปแล้วก็
อือหือ
นัดเจอกันแบบนี้
Happy birthday to you
ไม่ต่อเนาะเอามือผัดแล้วกัน เดี๋ยวต้องกินกันอีก
โอเค
โอเค
สุขสันต์วันเกิดนะคะ
สุขสันต์วันเกิดสุขสันต์วันเกิด
ไม่ขอเติมนิดก่อน
ไป จ่องอ่ะทำอะไรมา
ไอ้เจ้าของซอยวัดละหารไปไหนวะ
แล้วมีดล่ะ
เจ้าของวันเกิดค่ะ
นี่เจ้าของวันเกิด
สองคนค่ะ
เมื่อกี้มีมีดอยู่ตรงนั้นไม่ใช่เหรอ
ไหน ไม่มี
ไม่มีมีดด้ามไม้อยู่อันนึงที่เอาขึ้นมาข้างบน
ไหนอะ
เอาไปแขวน อ่ะเวลานะครับยกมือขึ้น อ่ะเป็นเรียกตาย อ่ะทุกคนที่รออยู่ยกมือครับ
ตายกี่คนแล้วเนี่ย ตายสองคน
ใครไม่โหวต ยกมือค้างไว้ใครโหวตชี้นะอ่ะนับหนึ่งสองสามครับชี้
หมดเพื่อนรัก
เมื่อเพื่อนอยากเป็นคนเดียวเราก็จะโหวตให้เพื่อน
ทีนี้นะครับ เกินนะเกินนะคนเกินคนนะอ่ะบิ๊กตายนะครับ ทุกคนหลับตาครับ
เออไม่ได้
หลับตาทุกคนนะ หมาป่าลืมตา หมาป่าฆ่าใครครับ โอเคครับหมาป่าหลับตา เปียลืมตาครับ โอเคเช็คใครครับผม บริการลืมตาครับ บริการลืมตาบริการป้องกันใครครับ โอเคบริการหลับตา ทุกคนลืมตาครับ มีคนตายหนึ่งคนนะครับ
ไปจอยอ่ะ รอ
ใคร ตายคนเดียวครับ
ตายแล้วบ้านนั้นตายแล้ว พี่ตายยัง
ยังอยู่
อยู่ครบสเกมเลยสามเดียว คนที่เล่นน้อง
เอาตัวไปแขวน
เฮ้ย
ไม่มีโค้ดดิ
เดี๋ยวนะ หรือว่า
เมื่อกี้ อ่านฝัน เราว่าป่าเป็นคนดีเราให้ป่าพูดเลย
เฮ้ยเราพูดมาก่อนพูดมาก่อนพูดมาก่อน
ได้เช็คหรือเปล่า
ในเฟส หมาป่ามันนานแสดงว่าหมาป่าอาจจะคิวสอง อาจจะคิวสองคนเพราะลูกหมาป่าตายถูกปะฆ่าได้สองคน ถูกไหม
ถ้าลูกหมาตายสามารถฆ่าได้สองคนใช่ใช่
ถ้าบิ๊กกับลูกหมาป่าในเฟสเมื่อกี้เฟสคิวมันนานเกินเพราะว่าสองคนอยู่หมดที่เดี๋ยวก็เสร็จเดี๋ยวมันนาน อาจจะเป็นเพราะว่าลูกหมาป่าตายแล้วเราโหวตสองคนก็คือชี้กันนานแล้วคนนี้กับคนนี้มันเลยสองครั้ง แล้วบริการเตรียมได้หนึ่ง อันนี้เลย แสดงว่าตอนเนี้ย หมาป่าจะเหลือสอง ในหมู่พวกเราเพราะว่า
ตกลงมีหมาป่า
ก็หมาป่าสองลูกหมาป่าหนึ่งเป็นสามถูกไหม ในเกมนี้
หมาป่ามีหมาป่าแค่สองหมาป่าไม่ได้หมาป่าแต่ว่า
ก็ลูกหมาป่าสอง
มันมีผู้ถูกสาปอยู่นะ
เยี่ยมีผู้ต้องสาป
เออหรือว่า
ผู้ต้องสาปนี้จะ activate ตอนไหนวะตอนโดนกัด
หมาตี
แล้วกลายเป็นเยี่ยเป็นหมาเยี่ยซับซ้อนซ่อนเงื่อนละ
ก็จะกลายเป็นทีมหมาป่า
ได้แล้วพูดอะไรไม่ได้เลย โอ้ไม่ได้เลย
ได้เช็คบัตร
ก็ไม่เห็นพูดเลยตอนไม่ตายอ่ะ
เราว่าคนที่เล่นน้องอ่ะไม่ใช่เพื่อนเราเท่านั้นเพื่อนเราไม่เล่นน้องหรอก คุณยังคิดอย่างนี้
ด่าว่ากูเป็นคนเล่นน้องเหรอ กูยังตามน้ำอยู่เลยตอนเนี้ย
แฟนว่าไง
ใช่ใช่เราเชื่อแฟนเราเชื่อแฟน
แฟนว่าไง
เราเชื่อแฟน
พูดเลยพูดเลย
ใครจะเล่นน้อง
ขอข้อมูลหน่อยขอข้อมูลหน่อย
กูอ่ะเหมือนอยู่ไกลใช่ป่ะกูก็ไม่รู้กูจะสงสัยใครอ่ะมึงคือกูอ่ะตามน้ำอย่างเดียวเลยตอนเนี้ยแต่ว่า
ตอนนี้งงมาก
เอางี้อ่ะทุกคนที่ยังอยู่ยกมือหน่อย
เราเหลือกี่คนวะ
1 2 3 4 5 6 3
อันนี้ถามนิดนึงถ้าสมมติว่าบิ๊กเป็นลูกหมาป่าแบบเนี้ยแล้วแบบว่าตอนกลางคืนจะฆ่าได้สองถูกปะ
ใช่ ถ้าสมมติว่าบิ๊กเป็นนะแต่ไม่รู้ว่าบิ๊กเป็นไหม
แต่ว่าเฟสหมาป่ามันนานมากเลยนะนานผิดปกตินานเหมือนแบบเหมือนจะทำไมที่คนเดียวยากเย็นนานขนาด
อ่ะโอเค
อันนี้เดี๋ยวอันนี้ต่อได้ป่ะหรือว่าไง
ไม่ต่อไม่ต่อไม่จบ
เดี๋ยวจบไง
แต่คนเหลือกี่คนนะเช็คของอะไรปะ
บอกอะไร
อ๋อเหรอ2 4 6
โอเค ถ้าใครจะโหวตชีนะใครไม่โหวตก็ยกมือนะ
ใครดีวะ
เอ้ยยังพูดต่อไม่ได้
พูดต่อได้อ่ะ
พูดต่อได้ใช่ป่ะอันไหนๆก็คือทางแล้วเราเป็นเซียแน่นอนและเช็คที่เช็คแล้วนะก็คือแฟน อันเนี้ยมั่นใจมากคือเราเสียปะและคนที่เป็นหมาป่าคือกว่า คนหนึ่งแล้วแต่หายคนหนึ่งไม่เจอ
โอเคงั้นตอนนี้เราโหวตให้กวาง
ไม่รู้ว่าใครอีกคนหนึ่งหรือว่า
หรือไอ้ต้นเป็นผู้ตามที่ดีมากเลย
แบบบอกให้ทั้งหมาป่า
ทั้งชาวบ้าน เออคือแบบนางสองคนนี้ใช่
เพราะว่าเฟสเนี้ยเรา
แล้วตอนแรกอะคิดว่าพีกับเป็นหมาป่าแต่ไม่รู้ว่าตอนเนี้ยนะหมาป่า
ก็โหวตหมาป่าก่อนแล้วคือต่อไปอ่ะป่าจะตาย
คนที่ผู้บริหารเนี่ยยังอยู่ไหมไม่รู้ด้วยนะ
คือต่อไปป่าตายแน่นอน
หมาป่า
เราโหวตหมาป่าก่อน
หมาป่าจะแพ้
คือเอาง่ายๆนะกวางอ่ะเป็น
ตอนนี้เราโหวตกวาง
ใช่แล้วเนี่ยแฟนเป็น safe ใช่
ใช่แค่นี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่
โอเค
ยกมือก่อนทุกคนพี่รอดยกมือ
หนึ่ง
หนึ่งสองสามอ่ะความตายนะเอกฉันท์โอเค
ถ้าหมามัน
โอเคงั้นทุกคนหลับตา
แปลข้ามได้ไหมเนี่ย
หมาป่าลืมตาครับหมาป่าลืมตาหมาป่าฆ่าใครโอเคครับหมาป่าหลับตาบริการลืมตาบริการป้องกันใครครับโอเคบริการหลับตาเซียนลืมตาครับเซียนเช็คใครครับ
ดีนะดีนะ
หลับตานะครับทุกคนลืมตาทุกคนลืมตาครับไม่มีคนตายครับ
อ่ะพูดต่อได้ใช่ปะเมื่อกี้ที่เราเช็คคือออกหนองตึ๊กตึ๊กเพราะฉะนั้นมันก็จะเหลืออยู่แค่หมาป่าตายตัวหนึ่ง
มาแล้วเหรอ
เหลือนะ
ไม่รู้ครับไม่รู้ครับ
ใช่
เราออกตัวเราเป็นบริการเรา save ป่านแต่ตาที่แล้ว
ให้หนึ่งเล่นไปก่อนนะ
จะเชื่อไม่เชื่อแล้วแต่เราเอาหน้าไปแขวน
เออไม่เรา
พี่มีอะไรจะพูด
แต่ก็รู้สึกเหมือนกันว่าหมาป่าอยู่ฝั่ง
ไอ้นี่บอกกู
ไม่อยู่ฝั่งนี้คนหนึ่งแต่ไม่ได้
ใช่ไงแต่ก็เลยสองตรงนี้ไง
เอา
ก็แค่หลับตาแล้วฟังออยพูดแค่นั้นแค่นั้น
ไม่ได้เช็คออก
ปิด
เช็คออกไปแล้วออกเป็นคนดีใช่
โล
save
เช็คแปนไปแล้วเป็น
เปลี่ยน
แล้วเราสองคน
เปลี่ยนจากแฟนเป็นไอ้เนี่ยนะ
เราเป็นบริการเราทำหน้าที่ activate ป่าแล้วเราโอเคแล้ว
คือบริการอะน่าจะยังอยู่เพราะเราโดน save
ใช่เพราะป่าโดน save
แต่ก็ไม่รู้ใคร
เราเองแหละ
ไม่รู้ใครอาจจะเป็น
แล้วแต่นั้นเราก็โหวตนะแหละ
แต่คิดว่าเลยไม่ใช่บริการ
เราจะเป็นบริการได้ไง
นะโหวตเลยไหม
เอาทุกคนยกมือครับที่ยังอยู่
แปนยังอยู่
มันไม่อยู่แล้ว
เปลี่ยนร่างเป็นหนึ่งแล้ว
เป็นหนึ่งไง
ก็คือเป็นหนึ่งแทน
ถ้าใครไม่โหวตก็หยุดยกมือขึ้นนะถ้าใครโหวตก็ชี้นะนับหนึ่งสองสามครับ
โหวตอะไรวะ
โหวตเลยชี้ใครก็ได้พี่ทำเยอะ
ทำไม่โหวต
โหวตนะนะโหวตนะใช่ไหมทั้งหมดน้าตายนะโอเคครับทุกคนหลับตา
ยังไม่จบเหรอ
ไม่จบไม่จบ
ยังไม่จบยังไม่จบ
เอาทุกคนหลับตานะ หมาป่าลืมตาครับ หมาป่าฆ่าใครครับ หมาป่าลืมตานะหมาป่าฆ่าใคร
เฮ้ยจะดีเหรอ
โอเคครับหมาป่าหลับตา บริการลืมตาครับบริการจะปกป้องใครครับ โอเคครับบริการหลับตา เซียลืมตาครับ เจเช็คใครครับ
อ้าว เฮ้ยจะดีเหรอ
เซียหลับตา เซียหลับตาครับ ทุกคนลืมตา
เอาแล้ว
ไม่มีใครตายครับผม
เอาแล้ว
เหลือใครบ้างเหลือใครบ้าง
ใครเหลือยกมือหน่อยอ่ะ
เหลือ5 คนปะ
เหลือกวางปะ เหลือแปนเหลือตัวหนึ่ง
เปลี่ยนไปในหนึ่งแล้ว
เหลือหนึ่งก็คือแปน
ในกรณีนี้เกิดขึ้นจากอะไรในเมื่อป่านเช็ค
ไม่หมาป่าฆ่าเราบริการ save ปะเขาไม่รู้ว่าบริการเนี่ยใคร
ไม่ป่านเราบริการ save คนเดิมไม่ซ้ำไม่ได้
แต่เมื่อกี้เราเช็คเต้ยแล้วเต้ยเป็น
ก็บอกเราเป็นบริการเราอะ save ป่านเมื่อกี้ตามเมื่อกี้เรา save ตัวเองเพราะเราคิดว่าเราโดนแน่ๆเพราะว่าหมาป่า
ไม่หมาป่าเหลือใครอะ
หมาป่าเกิดจากกรณีจาก
ยังเหลือครับยังเหลือจริงๆ
เหลือได้ยังไงอะ
เอาว่าไง
ก็นี่ไม่เช็คมันไม่ได้
มัน
เช็คเป็นคนดี
ทำไมเสียเช็คก็เป็นคนดีแล้ว
มันบอกตรงๆทุกอย่าง
เฮ้ยสรุปหนูตายยัง
ไม่หมายถึงว่ามันมาจาก role ไหนมันมาจาก role ไหน
หรือไม่พูดอะไรเลย
ทุกคนยังทุก เกมยังเดินเป็นปกติ
มันกลายพันธุ์ได้จากอะไรนะจากผู้ติดเชื้อ ผู้ติดเชื้อตัวหมาป่ากัด ใช่ปะใช่ปะ
ใช่เวนั้นก็ได้หรือหมาป่ายังเหลืออยู่ตั้งแต่ต้นก็ยังมีโอกาสเกิดขึ้นได้
ถ้าเราเชื่อป่านว่าป่านเป็นเสียเพราะเรา save ป่านแล้วป่านไม่ตาย แสดงว่าป่านต้องเชื่อเราแล้วว่าเราเป็นคนดี
เพราะว่า
ทีนี้แสดงว่า
ล่าสุดเนี่ยที่เช็คก็น่าจะไม่ใช่เปลี่ยนไม่ใช่แบบว่า
ไอ้รอบนั้นน่ะไอ้รอบที่
แต่ว่าคนแรกที่เราเช็คคือแฟน เราไล่มา
แต่ว่า ตอนแรกก็เช็คว่าเป็นคนไงถ้าเกิดโดนโจมตีหมาป่า
มันจะกลายเป็นหมาป่าตอนนั้นเลย แสดงว่ารอบ
แต่ว่า
ก่อนนั้นอาจจะเป็นโมฆะไปเราจะยึดในกรณี เร็วที่สุดที่ป่านเช็คก็คือเช็คเราถูกปะเราเป็นคน ตัวเองเป็นเซียล่าสุดที่เช็คคือใครก่อนหน้าเราที่ออก
แล้วก่อนหน้านั้นนะแรกๆเลย
ก็คือ
ที่เช็ค
แปน
ใช่
ก็แปนโดน
หรือว่าแปนโดน
แปนโดนกัด
แปนยังไม่ได้โดนที
โอเคหมดเวลานะหมดเวลานะ ทุกคนยกมือครับทุกคนยกมือ
เอาไงป่ะ
เหลือ
ต้องโหวต
ใครบ้าง
อยากแปนเหรอเขาแต่ป่านเรา
ใครไม่โหวตยกมือขึ้นนะใครโหวตทีนะ1 2 3ครับ เอาโหวตไปนะ โอเค เกมจบแล้ว
ว่าใครเป็นชาวบ้านแล้วใครก็ไม่รู้ว่าทำให้ฉันเป็นหมาป่า
เอานี่ไงได้ไข่บาปแล้ว
โอ้ยไปเลย ไม่น่าถูก เราน่าจะฟังนะมากกว่านี้
ไปเกมก็คือ ป่าเช็คแฟนก่อนที่แฟนจะกลายเป็นหมา
แล้วแฟนมันเป็นหมา
เป็นหมาตอนที่ฆ่าสองรอบ
แล้วไม่มีใครตายทุกคนก็คิดว่าบริการปกป้องได้
ไม่ใช่ เฟสนั้นอ่ะมันฆ่าได้สองตัว
อ๋อใช่มันฆ่าสองคน ก็คือ คนจริงๆอ่ะตายไปแล้ว
ฆ่าสอง
แต่ว่าตาย
ฆ่าแฟนด้วยฆ่า
โอเค
ฆ่าบอด้วย
ก็คือผู้ชายที่
ตายหนึ่ง
แสดงว่าโคตรเนียนเลยนะตอนที่แปลงกาย
เปล่าตอนที่แปลงกายร่างไปหนึ่งไงไอ้หนึ่งไม่รู้เรื่องหนึ่งก็
รู้เรื่อง
โอเคถือว่าสังเกตชาวบ้านเรา
เฮ้ยทำไมเราไม่ชนะเลย
ดีนะเสีย
หมาป่าเล่นไหมออย
ก็ตอนแรก
เป็นรอบแรกที่เสียอยู่นาน
ผู้ต้องหา
แต่เดียวโหวตเรา
เสียตายคนแรก
ได้ถามว่าใครเป็นหมาป่า
แค่นั้นแหละโอเคแป้งขอให้หมดแบบ
เตรียมรอสัญญาณ3 2 1โหวต
เจ้าบ้านครับผม
เอกฉันท์
เอกฉันท์ค่ะชาวบ้าน
เอา เป็นอย่างนี้ได้ยังไงวะ
ไปได้
เป็นไปไม่ได้
โอเค
ไม่เป็นไรแค่ชาวบ้านหนึ่งคน
วิเคราะห์หรือยังตอนที่เลือกอ่ะ
วิเคราะห์แล้ว
มีคนแล้วไงก็แบบว่า
ก็เนี่ยน่าสงสัย
ท่าทางคนเจ้าเล่ห์นะแต่มันง่วง
เก็บหมาป่าตลอดไล่เก็บคนปกติ
โอเคเข้าสู่ค่ำคืนครับผมทุกคนหลับ
เลยแหละกูว่า ทำเป็นแอปเนียน
ทีมหมาป่าลืมตาครับ ทีมหมาป่าหลับตาครับ เทพยากรลืมตาครับ เทพยากรคือใครครับ บริการลืมตาครับบริการปกป้องใครครับ
ปกป้องเขาด้วย
คิดดีแล้วใช่ไหมที่ทำแบบนี้
ทุกคนลืมตาครับ
ดึงหน้ากระดาษแล้วน้องจดลงมา
หลับนานเริ่มง่วงแล้ว
มีคนตายคืนนี้มีคนตาย
กูแน่ๆเลยว่ะ
หมดกูก็คือ
อ้าว
แอม
เนี่ยคนไม่ได้พูดก็ตายตลอด
ไม่เรื่องใหม่ก็มีคนตายนะมึงเดิน นั่งเลย
ถูกแล้วเนี่ยใกล้ๆตัวเนี้ย
คนจับได้
เป็นใครอ่ะ
กดเวลากดเวลา
แต่เราอะรู้สึกว่าตรงเนี้ย
อ้าวเก็บตัวเสียด้วย
แต่ไม่มีใคร
คนที่เช็คว่าใครเป็นหมาป่าได้
ผมคิดไม่คิดนะก็คือตอนแรกหมาเริ่มฆ่าแล้วแต่พอเราให้ข้อมูลว่าหมาน่าจะอยู่ฝั่งนู้น
ตอนนี้พูดได้แล้วก่อนหน้า
ก็ตายแล้วไง
ต้องคอยใบ้
เอาแล้ว
แพม
ไม่ไป
บอกให้มึงใบ้
ก็ใบไง
ก็ใบ้ไงก็นี่ไงก็คือใบ้แล้ว
แพมไม่บอกว่าเช็คแล้ว
แถมทีมไข่มันก็ยังหวะ ไม่มีข้อมูล
เกิดอะไรขึ้นกับเสีย ไปซะแล้ว
เสียงหัวเราะเลยเหรอ
แล้วเต้ยเป็นเซียตอนแรกเป็นคนที่พูดเยอะสุดเสือกตายคนแรกเลย
เอายังไง
ใครเป็นเซียตายก่อนตลอด
พอที่คิดอะตอนนี้ที่คิดอย่างก็คือแบบ พอบอกว่าหมาฝั่งนู้นหมาไม่มาฆ่าฝั่งนี้เลยนะ
เพราะฉะนั้น
แต่เราอะคิดว่าหมา
กูว่ามึงเก็บ
เพราะว่ามันคิดว่าหมา
ใช่ใช่คนที่อยู่ตรงกลางระหว่างแปนแพม
อ้าวชิบหายแล้ว
หมายถึงว่าฝั่งผู้ชายอาจจะเป็นผู้ชายก็ได้ก็จะมี
เป็นชาวบ้าน
ไอ้หนึ่งร้อนตัว
ไม่ร้อนตัว
ไอ้หนวด
ไอ้หนวดไอ้หนวดไอ้หนวด
ไม่เป็น
ไอ้หนวด
หนึ่งมันก็คิดแบบยากอยู่เหมือนกัน
หนึ่งร้อยตัว
ก็เป็นไปได้นะชี้จากจุดที่ไกลสุดอ่ะ ชี้จากจุดที่ไกลสุดอ่ะ
ทุกคนเตรียมนะทุกคนเตรียม
เอาหนึ่งเอาหนึ่งแผน
ใครล่ะใครเนี่ย
ใครอ่ะ
ไอ้จิมใช่ไหม
ไม่ไอ้ก่อนขอโทษนะผมสงสัยเวแรกที่ผมเคยพูดไปอ่ะบอกแค่นี้
ชี้เลยชี้ตัวเลยชี้ตัวเลย
ใครวะ
2 1ชี้ครับ
พี่ใครเอาชี้ด้วย
ใครอ่ะ
ชี้
ใคร
ชี้
ไม่รู้ว่า
ไอ้หนวด
เอ้าเป็นชาวบ้านจริงๆนะเนี่ย น่าจะเป็นไอ้บิ๊กหรือกวางเลยอ่ะ
5เดี๋ยวได้อีกที1 2
ชี้นะชี้
3
เลยแล้ว
ไหนมีกี่คนอ่ะ
6 7
จำนวนคนตอนนี้มีเท่าไหร่เกินแล้ว
โดนเลย
กูบอกแล้วว่ามันไล่เก็บจริงๆตอนนี้
กูเป็นชาวบ้านแล้วนะ
ชาวบ้านหมดเลย
บอกโกหกไม่เป็น
เนี่ยเห็นไหม
ใครเป็นคนบอกน้ำว่าบอกว่าหนึ่ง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 ใครเป็นคนบอกน้ำเมื่อกี้
ผมคิดอะ
ชาวบ้านตายหมดแล้วเหลือหมาป่าตอนนี้
เพราะว่าแบบอย่างที่ผมบอกอะ เวลากวางเป็นอะกวางเป็น
คนตอนนี้คนหลับตา
คิดดีๆคิดดี
เพราะเนี่ยเพราะว่า
หลับตาหลับตาหลับตา
ๆก่อนจะเลือก
ชาวบ้านกี่คนแล้ววะเนี่ย
อ่ะหลับตาหลับตา
ทุกคนหลับตาจ้า
ที่หลังต้องใส่คนอื่นนะแพมถ้ามึงเป็น
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday it'll all work out. Until then, nope, a nope, a nope, a nope. Definitely nope, a nope, nope, a nope. Probably never, ever, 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 ever gonna happen. Oh no.
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday it'll all work out. Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday it'll all work out. Until then, nope, a nope, a nope, a nope, definitely nope, a nope, nope, a nope. Probably never, ever, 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 ever gonna happen. Oh no.
ปกป้องหมาป่า ปกป้องหมาป่า
รอบนี้นะอีหมาพูดกันอยู่สามสองตัวเนี่ย
และบอกไอ้ข้อมูลหน่อย ทำไมแพมถึงโดนฆ่านะแพม
ชาวบ้านพูดเยอะสุดตาย
ตอนก่อนจะหลับอะแพมคิด แต่ว่าแพมเป็นเตียงเลยหมดแพมเลย
ไม่รู้อยู่แล้ว
อ่ะเก็บให้ไปเลยไปให้ข้าง
เพราะว่าแพมคิดแพมคิดแพม
แพมไม่
ชาวบ้านแพ้
แพมคิดแพมเลยต้องตายเลย
ฝั่งนั้นน่าสงสารไม่มีสิทธิ์พูดอะไรตายตาย
เรา ไปแล้วรอบนึงแต่รอบนั้นไม่โดน
แล้วมึงก็เก็บแต่ฝั่งนี้ไม่เก็บฝั่งนู้นเลย
ต่อไปแพมโดนฆ่าซึ่งมัน ถ้าเรา protect คนอื่นก่อนเราก็จะมา protect
ส่วนไอ้เป็นการ
การปกป้องหมาป่า
มันยากบริการเราดูแล้วเรารู้สึกว่าบริการ
เล่นยาก
เรา protect แพมแล้วนะรอบหรือสองรอบอะแต่ว่ามันไม่พอดีกัน
ลงอื่นแรงบริการ
เรารู้ว่าแพมเป็นอะไรสักอย่างเราพยายามจะ save แต่ว่ามันอยู่ในช่วง
เป็นไงเหี้ยฆ่ากันเองเป็นชาวบ้านทั้งคู่ เป็นไงล่ะ
กินกระโปรงบ้าง
ชาวบ้านกันเองเป็นไงล่ะ
ไอ้เหี้ยมีไฟกับน้ำมันก็สาด
ไม่มีน้ำนะมีแค่น้ำมัน
สาดกันมันเลย
ไอ้บิ๊กก็บอกช่วยด้วยช่วยด้วยเพราะว่าเป็นหมาป่า
ไอ้บิ๊กก็รู้ว่าแบบขอให้ด้วย save ด้วย
ทำ
แต่มันจำยากเหมือนกันเนี่ยถ้าไม่โจทย์คือแบบ
ไม่รู้ใครโหวตอะไรใช่ไหมเพราะมันมีหลาย role
เพราะว่าคนมันเยอะด้วย
ปั่นปั่นโคตรชอบปั่นชอบปั่น
ไม่ได้ปั่นมันเป็น
กรรมการ
อยากให้คนทำอะไรสักอย่างนึงไม่งั้นเราก็จะไม่มีใครโหวตอะไรแล้วมันก็จะโดนฆ่าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
กลับแล้วเหรอ
กลับแล้วแบนบ๊ายบาย
กลับ
เดี๋ยวบ้านมันบ้านมันบ้านมันอยู่นี่
คนออก
เล่นต่อปะเนี่ย
เล่นต่อเล่นต่อ
เดี๋ยวเท่าไหร่เลยเท่าไหร่14
ครับ
เอา
โทรศัพท์
โทรศัพท์เราดีกว่า
อ้าวภรรยาโทรมา
8 9 10 11 12 13 คนใช่ใช่ออกไปสอง
ถ้าเรายิ่งไม่โหวตเราจะยิ่งแพ้เรื่อยๆต้องพยายามโหวตอย่างน้อยตัดสินใจถูกผิดก็ให้มันโหวต
ใช่ต้องโหวต แต่เต้ยคือเป็น
ไอ้แอดมินถือไมค์
หมาป่า
ไม่เคยเป็นหมาป่าเลย
เดี๋ยวโดนสงสัยตลอด
ไม่จริงเว้ยเราต้องพยายามโหวตสักคนหนึ่งแล้วก็ดูแนวโน้มของทีมอะว่าแบบมันโหวตตามเราไหมอะไรเงี้ย
2 13เป็นเลยนะเป็น13พอดีเลย
ไปบอกเล่นกูก็ตายอีวี ครอบครัวกูไม่ได้เล่นกูก็ตายเลย แล้วมึงก็ไปฆ่าน้องทำได้ไง
เอาก็เปแรกไงฆ่าน้องเสร็จปุ๊บมันจะโวยครอบครัวเองไง
กูเลิกคิดแล้วนะ
รู้น้องปอรู้แล้วนะใครฆ่านะไอ้นี่นะ